สวัสดีครับ พบกับผม SHIRO MOE GAME ครับ วันนี้ก็เป็นกล่องที่ 2 กันแล้วนะครับ กับ Eidolon นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแกะสักครู่หนึ่งนะ กล่องรอบที่แล้วนะครับ ที่นับได้อยู่ 43 ใบ แปลว่าการ์ดขาดไปใบหนึ่งนะ ผมได้ไป ขอจากทางเพจเขาแล้วทางเพจเขาเดี๋ยวส่งตามมาให้นะครับ นี่มาแล้ว โอเค ขอแบ่งแป๊บหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่การ์ดก็บางเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สามสี่ที่แรกนึกว่าสีน้ำเงินตกใจ การ์ดอย่างละ4ใบรอบที่แล้วอย่างละ4ใบนะแต่ว่ามีตัวหนึ่งมี3แปลว่าขาดไปนะครับแล้วก็มีอีก2ใบจะเป็น ตัวนี้เป็นทุกสีนะ สายยันลบ2 3 4 1 2 3 4โอเค 4ขยับนิดนึงนะครับ ไปศึกษามาแล้วผมว่า จริงๆเขาบอกว่ามีการ์ดหลายหลายประเภทใช่ไหม แต่ผมขอเรียกเป็นตรงๆคือการ์ดอะจริงๆมีทั้งหมด อยู่4ประเภท แต่ว่า action เนี่ย action อะจะแบ่งเป็นประเภทย่อย action จะแบ่งเป็นประเภทย่อยก็คือมี unit action แล้วก็มี ฮีโร่แล้วก็ ultima หรือ ulti ของเราเอง3 4โอเค ตัวนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอเค1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็เหมือนกัน2ใบ อันนี้จากที่สังเกตมา deck แรกที่แกะไปแปลว่าน่าจะมีทุก deck นะครับการ์ดใบนี้นับว่าเป็นทุกสี แค่นั้นเองคือได้ง่ายคือใส่ให้ครบไว้ก่อน มา เรามาเริ่มที่ตัวหลักกันเลยนะครับ ฟึบ ตัวหลักจะเป็น2คนนี้เป็นคุณลุงก่อน เป็นผู้พันคนนี้ข้าเนี่ยแหละผู้เขียนประวัติศาสตร์นะครับของมวลมนุษยชาติ ตัวนี้เลยเทคนะครับ ความสามารถคือจ่าย2 HP นะครับแล้วก็ โอเคไอตัวนี้นะครับมันเป็นการดู top 2ใบนะครับ นำ1ใบขึ้นมือที่เหลือเรียงไว้ใต้สุดของกองการ์ดนะครับแสดงไว้2ใบบนสุด จ่าย1คอร์แล้วก็อีก2 HP นะครับแปลว่า deck นี้ต้องแลกมาด้วยพลังชีวิตนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ก็ HP ไม่เกิน15คือ HP เหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะปัจจุบันก็คือครึ่งหนึ่ง เพราะปัจจุบันทุกตัวเนี่ย15หมด มัน auto focus ไหม โอ้ย โอเคอะ จิ้มแล้วกัน โอเค โฟกัสละ จริงๆมันน่าจะ auto focus นะ ผมอาจจะลืมกดก็ได้ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามี HP ไม่เกิน 15 จะสามารถเอาขึ้นมือได้นะครับ ความสามารถในการใช้นะครับ สามารถ ทิ้งการ์ดกี่ใบก็ได้นะครับ การ์ดใบนี้ cost จะลดลงตามจำนวนการ์ดที่ทิ้งนะครับ โอเค ตัวนี้ cost ใหญ่มาก cost 10เลย cost 10เลยนะครับผม ดู 4 เล่นการ์ดไม่เกิน 2 ใบโดยไม่ต้องจ่ายค่า cost นะครับ ที่เหลือนำขึ้นมือ อันนี้จะเป็น หมด deck เร็วมากนะครับ deck สีเขียวอ่ะโหผมดูแล้ว จริงๆ สีน้ำเงินผมว่าจั่วเยอะนะ แต่สีเขียวเนี่ย มองจะเยอะเยอะกว่า แล้วก็มีการจ่าย HP ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่คือไม้เด็ดทีเดือดของสีเขียวเลย คือปกติอะเกมการ์ดนี้นะ ถ้าเกิดว่าพลังชีวิตไม่หมดนะครับ ของฮีโร่ไม่หมดทั้ง 2 ตัวนะ กับ deck เอาก็ถือว่าแพ้นะ แต่ตัวนี้บอกว่า deck เอาเราไม่แพ้นะครับ deck เอาเราไม่แพ้ แล้วก็เทคเดียวกันเลย จ่าย1 gauge นะครับ ดู2ใบบน เอา1ใบขึ้นมือนะครับ ที่เหลือลง drop อันนี้จะเป็นลง drop นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นใต้กอง ฉะนั้นถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ลุงคนนี้ผมคิดว่าจะคุ้มกว่านะ อย่างน้อยยังไว้ใต้กอง แต่เนี้ยทิ้งลง drop เป็นการโม่ให้ deck หมดเร็ว แล้วก็จะมีเทคบอกว่าถ้าเกิดแบบ เรา เมื่อเราจะเพิ่มการ์ดบนมือจาก deck อะจากอะไรก็ได้ด้วยนะ เพิ่มการ์ดมือจาก deck ครับ แล้วแบบไม่มีการ์ดใน deck สร้างความเสียหายให้ศัตรู5หน่วย ไม่จำกัด turn ละครั้งด้วยนะ แปลว่าถ้า deck หมดแล้วจะโหดมากตัวนี้ โอเค สองตัวนี้ ฮีโร่นี้กับ ulti อ่ะ ยังไม่ได้อ่าน ulti เลยนี่หว่า มา ulti นะครับ เมื่อเริ่มต้น turn ของเราครับ เมื่อเริ่ม end phase ของเรา เรามีการ์ดใน drop อย่างน้อย 25 ใบ โอเค อ๋อ ตัวนี้ถึงต้องทิ้งการ์ดลง drop นะครับ การ์ดลง drop 25 ใบ โอเค การเล่นนะครับ เฮ้ย เอาเรื่อง เล่นฟรีเลยด้วย นำ unit ลงสนามกี่ใบก็ได้นะครับแต่สามารถขอแสดงการ์ด 6 ใบบนสุดนะครับ โอเค แล้วก็ call สามารถ call ลงมาได้กี่ใบก็ได้นะครับ cost รวมกันไม่เกิน 6 นะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น นำการ์ด unit unit ย้ำว่าเป็น unit นะ แสดงว่า deck นี้เล่น unit เยอะ ไม่เหมือน deck สีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะเป็น action ซะส่วนใหญ่ สีน้ำเงินจะเป็น action นะครับ ผมรู้แล้วความต่างระหว่าง action กับ unit อ่ะ ที่เคยบอกไปเนาะ action กับ unit action อ่ะคือลงมานะครับทำเงื่อนไขเสร็จแล้วก็หายไป ส่วน unit นะครับ ลงมาแล้วมันจะอยู่ในสนามตลอด โอเค ถือว่าเอาเรื่องอยู่ตัวนี้บอกว่า โอเค เทคการแสดงการ์ดจะบวกอีก1ใบนะครับ อย่างเช่นตัวนี้บอกว่าดู2นะครับ จะเปลี่ยนเป็นดู3แทน โอเค เป็นการ buff ให้การดู top นะครับ ตัวนี้เหมือนกัน เมื่อการ์ดบนมือของเราเพิ่มขึ้นสร้างความเสียหายใส่ฮีโร่ศัตรู1หน่วย โอเค ยิ่งมีการ์ดเพิ่มขึ้นนะครับ สร้างความเสียหายอีกเลยอีก1หน่วย อันเนี้ยมันไม่ได้เขียนว่าจำกัด turn หรือว่าต้องเป็น cost ในการใช้ skill อ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาอีกดีๆว่า มันจะยิงง่ายขนาดนั้นเลยไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะง่ายนะ เพราะว่าเงื่อนไขของตัวฝั่ง deck นี้เองอ่ะ มันเป็นการยิง HP ตัวเองด้วย โอเค ตัวนี้เป็น Action กับ Defense นะ Action Defense โดยเฉพาะนะครับ ส่งการ์ด2ใบลง drop นะครับ โอเค บวก Defense ตามจำนวนการ์ดที่ส่งลง drop เอาเรื่องอยู่ ยิงไร้กันไปเลยทีเดียวนะผมว่าเล่นโม่กองแล้วยิงไร้นะครับ unit นี้ไม่สามารถโจมตีได้นะครับ เป็นพวกป้อมปราการ อันเนี้ยผมจะสังเกตเห็นตั้งแต่อาทิตย์แล้วละ อันไหนที่เป็นรูปแบบ ป้อมหรือว่าเป็นสถานที่อ่ะ มันจะตีไม่ได้ มันจะเอาไว้กันเฉยๆนะครับ unit ของเราทั้งหมดในแถวหลังนะครับ HP บวก1โอเค HP ก็คือพลังเนาะ แล้วก็ unit ในแถวหน้าทั้งหมด Attack บวก1เอาเรื่องนะฮะ เล่นก็ว่ายืนหนากันเลยทีเดียวเชียว แล้วถ้าเกิดตี เราไม่ตายอ่ะ ฝ่ายตรงข้ามจะตายว่า deck หมดด้วยนะ ตัวนี้กราดนะครับ เมื่อกราดนะ จั่ว1ใบครับ โอเค เป็น action นะครับ เป็น action สาย defense นะ ตัวนี้ก็เป็น action defense เหมือนกัน บอกว่า ว้าว เป็น Attack หรือโจมตีก็ได้นะครับ เอ้ย ป้องกันหรือโจมตีก็ได้นะ ตัวนี้บอกว่านำ action ไม่เกิน2ใบ นำจากไหนนะนำ action ไม่เกิน2ใบลง drop action นี้ โอเค เปิด5นะครับ ตัวนี้เปิด5ส่ง action 2ใบลง drop นะครับ ที่เหลือเรียงไว้ใบบนสุด deck นี้น่าจะเป็นการ search เลย คือจะเรียกประมาณว่า deck เนี้ยแทบจะ search ขึ้นมือเลยนะครับ deck นี้แทบจะ search ขึ้นมือเลย แล้วก็โม่ให้ลงกองไปให้หมด จ่าย2 HP นะฮะ พลังโจมตีบวก4จนจบ turn นะ ใน turn นี้ โอเค แล้วก็ตัวนี้บอกว่า เป็น unit นะครับ จ่าย1 HP เมื่อเราจ่าย HP ไม่เกิน 2 สามารถส่งการ์ด1ใบบนสุดของ deck ลง drop แทน ในการจ่ายลด HP ได้ตัวนี้จำเป็นเลย ตัวนี้เป็น unit ต้อง call มาก่อน ถ้าเกิดเราจะไม่ให้เลือดตัวเองลดต้องมีตัวนี้ลงมาปุ๊บ เรา call ลงมาเสร็จใช่ไหม เวลาเราจ่ายลดพลังชีวิตตัวเองอะ่ะ เราส่ง top ลงเกาะลง drop แทนได้ ตัวนี้เป็น unit นะครับ unit ปกติเลย arena นะครับเป็นพื้นที่อีกแล้ว ถ้าเป็นพื้นที่ไม่สามารถโจมตีได้ อะไรสังเกตที่เห็นว่าจะเป็นแบบพื้นที่นะ เป็นพวก arena หรือว่าอะไรเงี้ย ไม่สามารถโจมตีได้เลย เมื่อ unit ของเราถูกส่งลง drop จากมือหรือในสนาม สามารถ โอเค เนี่ย เทคมาแล้ว อันนี้คืออะไรอะแต่ผมดูท่าทางจะ retire นะครับ ถ้าทำจั่วหนึ่ง โอเค เดี๋ยวต้องถามแล้วว่าเทคนี้คืออะไร โอ้ย คือมันไปโฟกัสหน้าแทนอะมันไปโฟกัสหน้ารูปแทน โอเค เนี่ยขนาดทำไม่ให้โฟกัสแล้วนะ มันจะโฟกัสเอง เดี๋ยวผมต้องไปถามเทคตัวนี้ก่อนว่าเทคตัวนี้คืออะไร เดี๋ยวถ่ายถามคืนนี้เลย ตอนนี้ดึกแล้วนะเนี่ย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เมื่อ action นี้ทำลาย unit สำเร็จนะครับ ต้องเอา action ตัวนี้ทำลาย unit เท่านั้นนะ จะทำการจั่วหนึ่งใบ เป็น deck ที่จั่วเยอะมาก จากการที่เห็นแล้วนะครับ ถ้าเล่น deck ผสมนะ น่าจะน้ำเงินกับเขียวเนี่ยแหละ แต่ผมยังไม่ได้เปิด deck อื่นนะ แต่คิดว่า2 deck นี้อาจจะเหมาะที่สุดนะครับ โอเคสำหรับ deck น้องเขียวก็จบกันไปแล้วนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวขอเอา โอเค ผู้นำทั้งสอง มาก่อนเลย เพื่อนผมบอกว่านึกว่าคู่นี้เป็นเบนเทนครับ นี่คือผู้นำทั้งสองนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ